จากใจคนลาว ถึงแม้ไม่ใช่คนไทย
สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวดอนสาวตุ๊กอีกคือเก่าเด้อ มามื้อนี้มาพ้อกันอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่เฮือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คือสาวตุ๊กไปเที่ยวอยู่ที่มุกดาหาร 3 วัน 2 คืนเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งทางเอื้อยเพิ่นก็พาน้องๆนะไปเที่ยวในหลายๆสถานที่เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งไปแล้วแล้วก็มีความสุขแล้วก็อึ้งในสถานที่นั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวตุ๊กเองน่ะไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทย 10 ปีเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปไสเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วก็หาเงินอย่างเดียวเนาะพี่น้อง บ่มีเวลาไปเที่ยว แล้วก็บ่อยากไปนำพี่น้องเนาะ เพราะว่าการไปแต่ละเทื่อคือค่าใช้จ่ายเนาะพี่น้องเนาะ คือโดนๆไปเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณปีหนึ่งไปแค่ปีละเทื่อเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ พอได้กลับมาอยู่บ้านแล้วได้รับโอกาสดีๆจากเอื้อยเนาะพี่น้องเนาะ ทางเอื้อยได้ส่งเงินมาให้น้องๆไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นมาเที่ยวที่มุกดาหาร เพิ่นก็เลยให้น้องๆนะไปเที่ยว ต้องขอบคุณทางเอื้อยเนาะพี่น้องเนาะ ที่หยิบยื่นโอกาสดีๆนี้ให้กับน้อง ที่เปิดโอกาสดีๆนี้ให้กับน้องได้ไปเปิดโลกกว้าง ไปเห็นโลกกว้างเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งแต่ละสถานที่ที่เอื้อยเพิ่นพาไปนะ เป็นสถานที่สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วอลังการนะพี่น้อง สาวตุ๊กไปแล้วสาวตุ๊กมัก แล้วก็ชื่นชอบในความเป็นไทยอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ไปเที่ยวในสถานที่หลายๆสถานที่แบบนี้แล้ว แฮ่งรู้สึกว่าแฮ่งฮัก แล้วก็ซึมซับกับประเทศไทยมากขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ในความรู้สึกของสาวตุ๊กนะ ไปที่ประเทศไทยก็คือมีความรู้สึกว่าคืออยู่ในบ้านของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ หรืออาจจะเกิดจากการซึมซับเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวตุ๊กอยู่ที่ประเทศไทยเป็นเวลา 10 ปีเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำบ้านหลังที่สองแล้วพี่น้อง สาวตุ๊กรู้สึกแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ คือแบบว่าไปแล้วแล้วก็มีความสุข แล้วก็แบบว่ามีความผูกพันเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วรู้สึกมีความสุขแฮงๆเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขอบคุณทางเอื้อยเนาะ ที่ได้หยิบยื่นโอกาสดีๆแบบนี้ให้กับน้องๆเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง มามื้อนี้สาวตุ๊กกะจะมาเว้าถึงน้องธิดาลาวศรีวิไลเนาะพี่น้องเนาะ คือสาวตุ๊กน่ะไปอยู่ที่มุกดาหารน่ะ 3 วัน 2 คืนเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปน้องเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสาวตุ๊กน่ะกะเบิ่งข่าวคราวน้องอยู่ตลอดเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ในใจน่ะอยากเฮ็ดคลิปน้อง ใจสิขาดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่มีเวลาเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากอยู่ในโรงแรมเนาะพี่น้อง ต้องคอยดูแลคนน้อยอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าคนน้อยก็มักส่งเสียงดังรบกวนคนอื่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยต้องดูแลน้องอยู่ตลอดเวลา ก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปของน้องธิดาลาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพอมาอยู่บ้านเท่านั้นล่ะพี่น้อง สาวตุ๊กก็เลย ມາຕິດຕາມຂ່າວຄາວນ້ອງ ແລ້ວກະມາເຮັດຄລິບນ້ອງໃນມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືຄລິບທີ່ສາວຕຸກຈະມາເຮັດໃນມື້ນີ້ກໍຄືຄລິບທີ່ທາງນ້ອງທິດາລາວນະໄດ້ຮ້ອງເພງຈາກໃຈຄົນລາວ ຊຶ່ງເປັນບົດເພງທີ່ແຕ່ງຂຶ້ນຈາກພໍ່ຄູສີວິໄລ ແຕ່ງໃຫ້ນ້ອງທິດາລາວໄດ້ຮ້ອງ ສື່ຄວາມໝາຍ ມີຄວາມໝາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບົ່ງບອກຄວາມຮູ້ສຶກກ່ຽວກັບຄົນລາວທີ່ມີຕໍ່ພະພັນປີຫຼວງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຊິ່ງຟັງແລ້ວແລ້ວກະຊາບຊຶ້ງ ຟັງແລ້ວນ້ຳຕາຊິໄຫຼເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືຄລິບນີ້ກະຄ່ອນຂ້າງຫຼາຍມື້ຫຼາຍວັນແລ້ວລະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າສາວຕຸກກະຂໍອະນຸຍາດເອົາມາລົງໃນມື້ນີ້ ມາເຮັດຄລິບໃນມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າສາວຕຸກນະຢາກເຮັດ ເພາະວ່າເຫັນແລ້ວ ແບບວ່າພໍເຫັນຄລິບທີ່ນ້ອງໄດ້ເອົາລົງແລ້ວ ນ້ອງແບບວ່າເປັນເພງທີ່ຄ່ອນຂ້າງມີກະແສ ແລ້ວກະເປັນເພງທີ່ແບບວ່າຟັງແລ້ວຕິດຫູ ເປັນເພງທີ່ຟັງແລ້ວນ້ຳຕາໄຫຼເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຊິ່ງເພງເພງນີ້ນະເຮັດໃຫ້ນ້ອງດັງມີກະແສຈົນເຖິງຂະໜາດມີຊ່ອງຂ່າວຊ່ອງໜຶ່ງຢູ່ທີ່ປະເທດໄທ ເປັນຊ່ອງທີ່ຄ່ອນຂ້າງດັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄດ້ເອົາຄລິບຂອງນ້ອງລົງໄປເຜີຍແຜ່ນະພີ່ນ້ອງ. ສາວຕຸກເຫັນແລ້ວ ສາວຕຸກພູມໃຈ ແລ້ວກະດີໃຈເນາະ ທີ່ນ້ອງເອງນະຮ້ອງເພງອອກມາໄດ້ຢ່າງດີ ຮ້ອງເພງອອກມາສື່ສານຄວາມຮູ້ສຶກອອກມາໄດ້ຢ່າງດີ ຈົນອັນເພງຂອງນ້ອງນະ ຖືກທາງຊ່ອງທີວີດັງນະ ເອົາໄປລົງຂ່າວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາໄປຊົມຄລິບນີ້ໄປນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກ່ອນອື່ນໝົດ ສາວຕຸກກໍຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດທາງຊ່ອງໄທທີວີລັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ຈະເອົາຄລິບນີ້ລົງມາເຜີຍແຜ່ຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາມາຊົມຄລິບໄປນຳກັນເດີ.
คุณผู้ชมคะ พอเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ คนไทยทั้งแผ่นดินก็โศกเศร้าเสียใจ เหมือนกับการสูญเสียแม่ของแผ่นดิน ครับ และไม่ใช่แค่คนไทยนะคะ จะให้ดูค่ะว่าชาว สปป.ลาว คนนี้แต่งเพลงขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะแสดงความอาลัย ไปฟังพร้อมกัน เพลงจากใจคนลาวค่ะ
จากใจคนลาว ถึงแม้ไม่ใช่คนไทย ก็รักพระองค์ด้วยใจ
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ພໍໄດ້ຟັງໄປນຳກັນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊຶ່ງນ້ອງເອງນະ ສື່ສານເພງອອກມາໄດ້ຢ່າງກິນໃຈ ຟັງແລ້ວຮູ້ສຶກນ້ຳຕາຊິໄຫຼເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືຖ້າສາວຕຸກເອງຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນທາງພໍ່ຄູເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ຢິບຍື່ນໂອກາດດີໆໃຫ້ກັບນ້ອງທຸກໆໂອກາດທີ່ມີໂອກາດແລ້ວ ຢິບຍື່ນໃຫ້ເດັກນ້ອຍລາວຄົນນີ້ໄດ້ອອກມາສະແດງຄວາມສາມາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ນ້ອງນະເປັນຄົນອອກມາສື່ສານຄວາມຮູ້ສຶກນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊຶ່ງເພງທີ່ນ້ອງຮ້ອງອອກມາໄດ້ບົ່ງບອກເຖິງຄວາມຮູ້ສຶກຂອງຄົນລາວທີ່ມີຕໍ່ຄົນໄທ ຫຼື ພະພັນປີຫຼວງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ອາໄລອາວອນ ແລ້ວກະ ມາບອກເຖິງຄວາມຮູ້ສຶກຂອງຄົນລາວທຸກຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຊິ່ງເປັນເພງທີ່ຟັງແລ້ວກິນໃຈ ເປັນເພງທີ່ຟັງແລ້ວນ້ຳຕາໄຫຼເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຊິ່ງສາວຕຸກເຫັນແລ້ວ ສາວຕຸກດີໃຈເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ດີໃຈທີ່ນ້ອງນະໄດ້ຮ້ອງເພງນີ້ ບົ່ງບອກເຖິງຄວາມຮູ້ສຶກຂອງຄົນລາວທົ່ວປະເທດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກະສາວຕຸກກະດີໃຈທີ່ນ້ອງຮ້ອງເພງນີ້ອອກມາໄດ້ຢ່າງດີ ໄດ້ຢ່າງກິນໃຈ ຈົນເຮັດໃຫ້ຊ່ອງທີວີຢູ່ທີ່ປະເທດໄທຂ້ອນຂ້າງເປັນຊ່ອງທີ່ດັງ ໄດ້ເອົາຂ່າວຂອງນ້ອງລົງໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຊິ່ງເປັນການດີຕໍ່ນ້ອງ ເພາະວ່ານ້ອງໜ້າຈະໄດ້ດັງຂຶ້ນໄປອີກລະດັບໜຶ່ງແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຊິ່ງສາວຕຸກເຫັນແລ້ວ ສາວຕຸກດີໃຈ ແລ້ວກະພູມໃຈເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືທາງພໍ່ຄູສີວິໄລເພິ່ນກະຈະດີໃຈ ແລ້ວກະພູມໃຈຢ່າງແນ່ນອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ເພິ່ນນະແຕ່ງເພງນີ້ອອກມາ ແລ້ວໃຫ້ນ້ອງທິດາລາວເປັນຄົນຮ້ອງ ເຊິ່ງໄດ້ຜົນຕອບຮັບຢ່າງດີເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຊິ່ງທາງຄົນໄທ ແລ້ວກະຄົນລາວມັກ ແລ້ວກະຊື່ນຊອບໃນເພງທີ່ທາງພໍ່ຄູສີວິໄລເປັນຄົນແຕ່ງຂຶ້ນມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວຕຸກຟັງແລ້ວ ສາວຕຸກຍັງນ້ຳຕາໄຫຼເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາພີ່ນ້ອງ ມາບັດນີ້ເຮົາກະມາຄອຍຊົມກັນໄປ ມາຄອຍເບິ່ງ ມາຄອຍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງນ້ອງທິດາລາວ ແລ້ວກະທາງພໍ່ຄູສີວິໄລກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຊິ່ງສາວຕຸກເຊື່ອເລີຍວ່າ ທາງພໍ່ຄູສີວິໄລເພິ່ນຈະປະດິດເພງ ເພິ່ນຈະແຕ່ງເພງອອກມານີ້ ເພື່ອໃຫ້ນ້ອງທິດາລາວຮ້ອງເປັນເພງທີ່ມີຄຸນນະພາບຢ່າງແນ່ນອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາກໍມາຄອຍຕິດຕາມ ມາຄອຍຊົມ ມາຄອຍໃຫ້ກຳລັງໃຈທັງສອງພໍ່ລູກນີ້ໄປນຳກັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວຕຸກກະຈະຂໍຈົບລົງເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີ. ຝາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງຊ່ວຍກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ຊ່ອງບ່າວດອນສາວຕຸກແດ່ເດີ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ.